<coughs> ทุกคนครับตอนนี้กำลังมีไอ้นี่อยู่ครับ งานการไอ้นี่ครับการตีแบด เขากำลังจัดทีมอยู่นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เขากำลังจัดทีมอยู่แล้วผมจะไอ้นี่นะครับ แล้วผมจะ จัดไว้นะครับ โอเคครับทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ อืมตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ผมก็ดูน้องๆเล่นแบดอยู่ครับ ก็คือผมไอ้นี่ครับ ผมถ่ายคลิปนะครับ อืมผมลง YouTube ครับ ตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดใจด้วยนะครับ ผมผมขอแค่สิบไลค์พอนะครับ สิบไลค์หรือหนึ่งร้อยไลค์ก็ได้นะครับ นะครับ ขอร้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม ตอนนี้เรามาดูเขาตีแบดกันเถอะครับ ไปครับ อุ้ยตอนนี้มีคนล้มครับเราไปครับ เอิมตอนนี้เขากำลังตีแล้วครับ อุ้ยตอนนี้เขาไอ้นี่นะครับลงไปเก็บ ตอนน้องๆเขาไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับ น้องๆเขาไม่เก่งนะครับ ผมจะไอ้นี่นะครับ ถ่ายแบบ <coughs> ทั่วไปเลยนะแต่ผมจะถ่ายนานหน่อยนะครับช่วงนี้ รอแป๊บนึงครับ โอเคครับตอนนี้เรา ก็ผ่านไปสองนาทีสองนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไอ้นี่อยู่ครับ ใครกดไลค์คนแรกขอให้รวยๆนะครับ ถ้าใครกดไลค์คนแรกอ่ะผมจะเอาเงินไปส่งที่บ้านเลยครับ อันนี้ผมพูดจริงนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์สายใหม่ครับถ้าใครกดไลค์คนแรกอ่ะผมจะให้เลยครับแต่ถ้าใครกดไลค์คนท้ายสุดก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะให้ทุกคนเลยครับที่กดไลค์ผมจะ และแล้วคุณไปบอกบ้านด้วยนะครับ ผมดูน้องๆอยู่ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ เอ้ยยังไม่แค่นี้แหละครับ เพราะว่าไอ้นี่ครับน้องๆเขากำลังเล่นกันอยู่ นี่ผ่านไปสามนาทีแล้วนะครับ น้องๆเขากำ ก็เล่นกันเก่ง เก่งหน่อยนะครับ เก่งนิดหน่อยแต่น้องๆเขาก็ไม่ได้เก่งมาก <coughs> ผมจะมีอาการไอนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้ผมไปข้างนอกนะครับ ผมก็เลยไอนะครับ ผมไม่มีตากล้องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดใจเฮ้ยฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ บ๊ายบายครับ